กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับขนมไทยนะคะ น้องสาวโซ่ลงให้นานแล้วนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าลงตั้งแต่วันที่ 20 แล้วนะคะ เนาะเผื่อใครอยากเข้าบ้านนะคะ ใครไม่อยากเข้าไม่เป็นไรนะคะ ใครอยากมีความโชคดีกับน้องสาวโซ่นะคะบางทีหน้าบ้านอาจจะไม่ได้ลงก็ได้นะคะ เพราะว่า มี3ประเทศชนกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี1เนาะ มี8มี9มี5มี6แล้วก็มี0นะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวน้องสาวโซ่ให้ลูดไปที่ เม็ดเดียวน้องสาวโซ่ให้ลูดไปที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ๆจ๋า โอเคนะคะเดี๋ยวน้องสาวโซ่ให้รูดไปที่1นะคะพี่ๆจ๋าเด่น1เด่น9เด่น0นะคะอันนี้ตัวที่น้องสาวโซ่เขียนก็คือเด่นหมดทุกตัวนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า เดี๋ยวเรามารูด นะคะมารูด1กันนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า ก็จะมี1001 11เบิ้ล1221 12 13 14 15 16 17 18 19งวดก่อนก็มา1งวดนี้มันจะมา1จริงไหมล่ะพี่น้องเดี๋ยวน้องสาวโซ่คำนวณเจอนะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น10 19 16ตัวเดิม15อีกคู่หนึ่งนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าก็จะเป็น11เบิ้ล จดไว้แค่ไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะใครอยากเข้าบ้านนะคะอยากไป เอาขนมไทยนะคะไปเอาได้นะคะเป็นแนวทางฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเคนะคะไปดูตัวเจาะกันนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับตัวเจาะนะคะสายวิ่งนะคะก็จะมี9 0 1 5 7 8แอดให้เด่นไปที่9กับเด่น1เด่น9เด่น1นะคะเด่น9เด่น1เนาะเด่น1เด่น9นะคะ น้องสาวโซ่เขียนผิดนะคะอย่าลืม1916ตัวเดิมนะคะ ก็จะมี1001 1551 1771นะคะ สำหรับเด่น9ก็จะมี9009 9669 9779นะคะ สำหรับชุดกันก็จะมี5665 7887 3883 2992 แถมนะคะตัวแถมเนาะ แถมก็จะเป็น85ตัวแถมนะคะมี85มี85 57เนาะ5นี้แถมจริงๆนะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี00มี11มี99งวดนี้ก็ระวังเบิ้ลนะเบิ้ลก็เด่นไม่ใช่ย่อยเลยนะ60 67 95 26ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น10 90 19 16 56 59คู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 2992นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า ส่วนใครอยากเข้าบ้านอยากได้ขนมไทยนะคะ รีบเข้ามาเอากันนะคะบอกให้มาเอาตั้งแต่วันที่20แล้วนะคะไม่เชื่อนะคะจนวันนี้จะวันสุดท้ายแล้วนะคะคงจะอั้นไปหมดแล้วมั้งเนี่ย จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะดูดวงแห่งปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า